รองมันจะเป็นข่าวใหญ่ไงว่าคืออีกแล้วอ่ะสสของพรรคก้าวไกลอ่ะ
ทำไงดีอะเขาต้องจริงๆเนอะโอเคเราเข้าใจแหละ
อืม
way of life ของคนไอ้กลางคือที่วัยเนี้ยเขาก็ต้องไปท่องไปเที่ยวดื่มอะไร
อืม เออ อืมอืม
แต่ทำยังไงที่เขาจะต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวเองใช่
คือต้องรู้ตัว คือเด็กสมัยนี้ไง
ใช่
คือรู้เข้าใจนะเด็กสมัยเนี้ยคือเขาจะไม่คิดอะไรทั้งสิ้นอิสระเสรีเป็นเสรีภาพของฉันที่ฉันทำอะไรก็ได้แต่คุณอย่าลืมว่าคุณเป็นสส
เออ ใช่
คือคุณจะมาปฏิบัติตัวอะไรแบบนี้มันไม่ได้
คือต้อ งระมัดระวังต้องไม่อะไรอีก10 เท่าของคนทั่วไปอ่ะใช่ไหมคืออันเนี้ยจะเข้าใจเหมือนพวกทหารเลยพวกทหารบอกเป็นไงล่ะเข้าใจหัวอกทหารหรือยังถ้าทหารไปมีเรื่องกับใครนี่คือจำเลยสังคมเลยแต่ตอนเนี้ยถ้าเป็นสสนี่จะยิ่งหนักเลยนะคะ
อืม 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 อืม
อืม
คือสสของพรรคก้าวไกลคุณผู้ฟังคะคือก่อนหน้านี้ก็จะเห็นมีปัญหาใช่ไหมเมาแล้วขับก็ลาออกไปคนหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็มากรณี
ใช่
ของอดีตสสเขต3ระยองจนเขาจะมีการเลือกตั้งซ่อมวันที่10กันยายนนี้แล้วเห็นจะเปิดรับสมัครกันแล้วนะ
เออเออ คุณนครชัยอะไรใช่ไหมตอนนั้น
เออ เออใช่แทนคุณนครชัยนี่แหละนี่มาล่าสุดคุณผู้ฟังคะเป็นสสเขตยานนาวากรุงเทพ
อืม
ไปก่อเหตุไปเที่ยวผับไปเที่ยวร้านอะไรนะชื่อโฮมหรือไงเนี่ยใช่ไหม
เออไม่รู้ชื่อร้านอ่ะ
เออ นั่นแหละแล้วก็ปรากฏว่าไป เล็งสาวคนหนึ่งแล้วเป็นสาวคนเดียวกันกับโต๊ะข้างๆ คือเหมือนว่าเนี่ยพอมีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเล็งสาวคนเดียวกันกับตัวเองก็ไม่พอใจ
<laughs> อืม
ก็อาละวาดเตะต่อยกันนี่ก็บอกว่าเตะต่อยกันในร้านเนี่ยไปรอบหนึ่งแล้วกาดเขาก็ห้ามแยกกัน
อืม อ๋อ
พอหลังจากนั้นพอออกไปนอกร้านนี่สไตล์เลยนะพวกนักเที่ยวก็เลยนะเขาต้อง
เออ
ไปมีเรื่องกันนอกร้าน
เออต้องไปดักรอหน้าร้าน
แล้วปรากฏว่าพอไปดักรอกันหน้าร้านเนี่ยคือสสคนนี้ก็ไปเอาพรรคพวกมาสมัครพรรคพวกมาผ
โอ้โห
ู้ชายคนนั้นโดนยำเละ
โอ้โห
บอกฟันเฟิร์นเนี่ยไปหมดเลย
เหรอนี่ถ้าแบบถ้าอะไรอันนี้ที่เล็กเคยเจอนะคือก็เหมือนไปกินกับนักข่าวเสร็จอ่ะ
เออ อืม อืม
อันเนี้ยมันเราก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันปุ๊บ
อืม
คือพอมีปัญหาปุ๊บคือไออีกโต๊ะหนึ่งเนี่ยเป็นเขาค่อนข้างจะสนิทกับเจ้าของร้านเด็กส่งเด็กเสิร์ฟมาช่วย
อืม อ่าอ่า
นักข่าวโดนลุมยำอยู่หน้าร้านก็เล็กเดินออกมาอีกทีเฮ้ยมึงกองอะไรอยู่ตรงนี้โอ้โหแบบโดนเด็ก
เออ
ไอคนที่คู่กรณีกับเด็กเสิร์ฟในร้านอ่ะ
เออ เออเออ
แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านเปล่า
นี่เดี๋ยวนี้เห็นป่ะ เวลามีข่าวเนี่ยจะออกมาสไตล์แบบเนี้ยนะคือมารุมยำกันนอกร้าน
เออ ใช่หน้าร้านนี่แหละ
เออ คือคุณอย่ามามีเรื่องกันในร้านเดี๋ยวมีปัญหาแต่ว่าภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นภาพเฉพาะในร้านที่เขามีเรื่องมีราวกันแล้วปรากฏว่าคือในวงเนี่ยของสสพรรคก้าวไกลเนี่ยมีคนอยู่คนหนึ่งหน้าเหมือนคุณปิยบุตรเนี่ยร่วมอยู่ในวงด้วย
เออ เออ อ่า ในข่าวบอกว่าหน้าคล้าย
เออเออ
แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
แต่ไม่รู้แหละว่าใช่ไม่ใช่ไงแต่เขาเขียนว่าอย่างเงี้ยหน้าเหมือนหน้าคล้ายเหรอ
อ่า อืม เออเออหน้าคล้ายก็เหมือนก็
<laughs> ไม่เหมือน
ไม่ต่างกันมาก
คือคล้ายก็คล้ายเหมือนก็เหมือน
เหมือนใช่เหมือนนะคือเหมือนเลยแต่คล้ายอ่ะเขาใช้คำว่าหน้าคล้าย
เออ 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 เออนั่นแหละแล้วก็เขาบอกว่าคือคนนี้ก็นั่งกินเฉย
อืม
ไม่ได้เข้ามาห้ามปราม
เออเพราะฉะนั้นต้องไปดูนะคือแต่ในโซเชียลนี่ทะเลาะเขาเรียกว่าอะไรนะความเห็นแย้งกันมากเลยเพราะว่ามันมีเรื่องอะไรนะเอามือไปแตะก่อนอันนี้ไปอันนี้อันนี้อ่ะลองไปดูคลิปกันละกัน
อืม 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 คือไม่คือแบบงานนี้เนี่ยนะถึงบอกไงบอกว่าคือพอคุณมีสถานะซึ่งไม่ใช่คนปกติโดยทั่วไปแล้วอะเป็นสสอะเพื่อคุณเป็นสสนะคุณต้องมีความยับยั้งชั่งใจมากกว่าคนอื่น
อืม อืมอืมอืม ใช่ คือ
คือถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก่อเรื่องเนี่ย มาหาเรื่องกับคุณเนี่ยคุณก็ต้องมีวิธีที่จะทำ ไม่ให้เรื่องมันบานปลายอะ
หรือว่ามึนแล้วอะพี่คือหมายถึงว่า
ก็คงเมาอะนะเมาอยู่แล้วแหละเออ
เพราะว่าคนเราเวลาแบบไอ้น้ำพวกนี้เข้าปากได้ระยะหนึ่งมันก็จะ
อืมน้ำเปลี่ยนนิสัยทั้งนั้นน่ะ
มันก็จะนะนิดนึง
เขาถึงห้ามไงบอกว่าอย่ากินอย่ากิน
อืม ใช่
อืมเขาจะห้าม้ทำไมอ่ะ
โอ เออแหมเราก็เข้าใจอะนะว่าโดยวัยโดยสไตล์โดยไลฟ์
อืม อืม
ชีวิตเขาอะนะเขาก็ต้องไปอย่างนั้นแต่ว่าต้องระวังมากขึ้น
เออ อืม
อืม
เนี่ยโหแล้วรับรองเดี๋ยวมันก็เป็นข่าวใหญ่อีก
ใช่
แล้วปกติที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการจริยธรรมของพรรคก้าวไกลไม่เคยสอบใครเลยสักคนหนึ่งเนาะที่เคยมีปัญหา
ฟันเลย ฟันเลยไหม
ฮะไม่คนมีแค่ผู้หญิงคนนั้นนะ
อ๋อ
อันนั้นเหมือนบังคับปะไม่ได้ออกมาสอบคือก็เหมือนบีบให้ออก
เออ อ่า อืม
คือออกในวันถัดไปเลยอะแต่ว่าในกรณีของใครอะเคยมีอะไรนะอ๋อที่มีผู้ชายที่ทะเลาะกับผู้หญิงอีก
ใช่น้องไอ้นี่ไงเออ
เออมีผู้ชายที่ทะเลาะกับ
อันนี้เขาก็ไม่ได้ออกนี่เนาะ
เออพอเห็นบอกว่าฐานะดี
เออ เออไม่ได้ออกก็เหมือนกับว่ามองว่าเป็นปัญหาส่วนตัวอะไรประมาณนั้นไป
เออ เออเออเพราะว่าคือตกลงเจรจากับผู้หญิงอะได้ไงคือผู้หญิงเขาก็ยอมความในที่สุด
ใช่ แต่ว่าก็
แล้วเรื่องก็เงียบหายไปเลยแล้วก็ไม่ต้องมีการสอบจริยธรรมใดๆทั้งสิ้น
ใช่แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยเชื่อได้ว่าเขาก็จะมีข้อโต้แย้งแหละบอกว่าไอ้นี่เริ่มก่อนนู่นนั่นนี่อ่ะ
อืม อืม เนี่ยพอกลายเป็นเรื่องเนี่ยเออไปไปมาสี่เรื่องแล้วนั้นเนี่ยเรื่องที่สี่แล้วภายในช่วงเวลาแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยยังคือยังตั้งนายกไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะพรรคก้าวไกลมีเรื่องไปสี่เรื่องแล้วอ่ะ
อืม เพราะฉะนั้นนะกับพรรคก้าวไกลจากนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคนที่เป็นสสเนอะดูแล
อืม